เป็นครั้งแรกเลยที่สหรัฐฉีกความสัมพันธ์ยุโรป โดยเขากล่าวหาว่ายุโรปเป็นประชาธิปไตยแบบจอมปลอม ผู้นำยุโรปต้องตื่นจากความฝันเพื่อมายอมรับความจริงว่าพันธมิตรระหว่างยุโรปและสหรัฐถึงคราวต้องจบสิ้นลงแล้ว นั่นคือจุดยืนของสหรัฐในยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ภูมิรัฐศาสตร์ช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ปรากฏว่ามันมีจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์ เป็นครั้งแรกเลยที่สหรัฐฉีกความสัมพันธ์ยุโรป และเหมือนกับจะทอดทิ้ง NATO เลย ไม่เอาใจใส่ สัปดาห์ที่ผ่านมานายเจดีแวนส์รองประธานาธิบดีของสหรัฐท่านผู้ชมรู้มาเขาได้หยามหน้าผู้นำยุโรประหว่างการประชุมด้านความมั่นคงที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมนี โดยเขากล่าวหาว่ายุโรปเป็นประชาธิปไตยแบบจอมปลอม และสหรัฐกำลังเจรจารัสเซียโดยตรงในเรื่องสงครามยูเครน โดยข้ามหัวชาติในยุโรปทั้งหมดรวมทั้งยูเครนด้วยท่านผู้ชมครับเมื่อศุกร์ที่แล้วซึ่งเป็นวันวาเลนไทน์พอดีนายเจดีแวนส์รองประธานาธิบดีสหรัฐวัย 40 ปีทำให้ที่ประชุมความมั่นคงที่เมืองมิวนิกของเยอรมนีถึงขั้นวงแตกเมื่อเขาเริ่มต้นกล่าวสุนทรพจน์โดยระบุว่าภัยคุกคามที่ผมกังวลมากที่สุดเกี่ยวกับยุโรปไม่ใช่รัสเซียไม่ใช่จีนไม่ใช่ปัจจัยภายนอกสิ่งที่ผมกังวลคือภัยคุกคามจากภายในยุโรปเองใน speech ยาวเกือบ 20 นาทีนายแวนส์รองประธานาธิบดีสหรัฐสวดชยันโตบรรดาผู้นำชาติยุโรปไม่ไว้หน้าตั้งแต่โรเมเนียที่ศาลสูงตัดสินให้การเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเป็นโมฆะนายเจดีแวนส์มองว่าเป็นการล้มการเลือกตั้งเพื่อสกัดกั้นผู้สมัครฝ่ายขวาไม่ให้ได้รับชัยชนะอังกฤษมีนโยบายเปิดให้มีการทำการแท้งลูกอย่างถูกกฎหมายนายเจดีแวนส์คัดค้านเรื่องการทำแท้งเยอรมนีเปิดรับผู้อพยพจำนวนมหาศาลโดยแวนส์อ้างว่าตอนนี้ในเยอรมนีมีผู้อพยพมากถึง1ใน 5 หรือ 20% ของประชากรแล้วนายเจดีแวนส์บอกว่าเขารู้สึกกลัวเมื่อเห็นสภาพเช่นนี้การปิดกั้นการแสดงความเห็นอย่างเสรีของประชาชนโดยอ้างว่าเป็นข่าวปลอมและข่าวบิดเบือนรองประธานาธิบดีหนุ่มของสหรัฐรายนี้ยังปรามาสระบอบประชาธิปไตยของยุโรปด้วยคำว่าเป็นประชาธิปไตยจอมปลอมโดยอ้างว่าหลายชาติในยุโรปได้ปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของกลุ่มอนุรักษ์นิยมและของพรรคการเมืองฝ่ายขวาอย่างรุนแรงนอกจากนี้แล้วเขาปฏิเสธที่จะพบกับนายโอลาฟโชลส์นายกรัฐมนตรีเยอรมันแต่กลับไปพบกับนางอลิสไวเดลผู้นำพรรคขวาที่จัดตั้งที่ชื่อ Alternative for Germany หรือว่า AFD แทน จากคำพูดสั่งสอนและพฤติกรรมของนายแวนส์ทำให้นายโชลส์นายกรัฐมนตรีเยอรมันต้องออกมาตอบโต้ว่ารับไม่ได้อย่างสิ้นเชิงกับคำพูดของประธานาธิบดีสหรัฐพร้อมตำหนิสหรัฐกำลังแทรกแซงการเมืองภายในเยอรมนีซึ่งจะมีการเลือกตั้งในวันมะรืนนี้วันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์ทั้งนี้สิ่งที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกนายเจดีแวนส์ได้ฉีกหน้าบรรดาผู้นำชาติยุโรปถึงที่บ้านคือในที่ประชุมความมั่นคงในเยอรมนีผู้ที่เข้าร่วมประชุมหลายคนนั่งฟังสุนทรพจน์ของนายแวนส์แบบอึ้งอึ้งและแทบจะไม่มีเสียงปรบมือเลยในสิ่งที่เขาพูดถ้าท่านผู้ชมได้ฟังสุนทรพจน์แบบเต็มๆก็จะทราบถึงสภาพอีหลักอีเหลือของผู้นั่งฟังอยู่ด้านล่างเวทีจำนวนหลายร้อยคนด้วยเหตุนี้จึงมีคนเปรียบเทียบว่าสุนทรพจน์ของนายเจดีแวนส์ถือเป็นสุนทรพจน์ครั้งประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของการประชุมความมั่นคงที่มิวนิกในรอบหลายสิบปีไม่แพ้สุนทรพจน์ของนายวลาดิเมียร์ปูตินที่เคยพูดในเวทีเดียวกันเมื่อ 18 ปีที่แล้วคือปี 2550 ซึ่งถือเป็นสุนทรพจน์ครั้งแรกของผู้นำรัสเซียในการประชุมมิวนิกเมื่อ 18 ปีที่แล้วนายปูตินได้ใช้เวทีเดียวกันนี้กล่าววิพากษ์วิจารณ์ระเบียบโลกขั้วเดียวการแผ่อิทธิพลขององค์กรว่าด้วยความมั่นคงและความร่วมมือของยุโรปความพยายามขยายตัวเพิ่มสมาชิก NATO ไปในทางทิศทางตะวันออกโดยไปข่มขู่ความมั่นคงของรัสเซียไปเรื่อยๆการบีบบังคับให้ชาติต่างๆต้องปลดอาวุธและโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านสุนทรพจน์นายปูตินในเวลานั้นถือเป็นคำเตือนจากรัสเซียถึงชาติตะวันตกว่าจะไม่ยอมตกเป็นเบี้ยล่างในเกมการเมืองระหว่างประเทศอีกต่อไปผ่านมา 18 ปีพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสุนทรพจน์ดังกล่าวของประธานาธิบดีปูตินนั้นเป็นสัจวาจาเป็นสัจธรรมเพราะเป็นการประกาศถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในนโยบายต่างประเทศของรัสเซียและแสดงให้เห็นถึงจุดยืนอันแน่วแน่ของรัสเซียโดยปูตินชี้เห็นชัดเจนว่ารัสเซียพร้อมจะปกป้องผลประโยชน์ตนเองและมีบทบาทมากขึ้นในการกำหนดระเบียบโลกการเดินทางมาหยามน้ำหน้าบรรดาผู้นำชาติยุโรปถึงในบ้านของนายเจดีแวนส์ทำให้ผู้นำยุโรปต้องตื่นจากความฝันเพื่อมายอมรับความจริงว่าพันธมิตรระหว่างยุโรปและสหรัฐถึงคราวต้องจบสิ้นลงแล้วพระสงฆ์ที่นายสิ่งที่นายเจดีแวนส์พูดไม่ใช่ความคิดส่วนตัวของเขานั่นคือจุดยืนของสหรัฐในยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขณะที่โดนัลด์ทรัมป์เมื่อฟังสุนทรพจน์ดังกล่าวก็บอกผู้สื่อข่าวว่าคำพูดของรองประธานาธิบดีแวนส์นั้นยอดเยี่ยมมากและได้รับคำชื่นชมอย่างกว้างขวางเรื่องนี้ถ้าเรามองกันอย่างผิวเผินก็จะคิดว่าเป็นเพราะนายโดนัลด์ทรัมป์นายเจดีแวนส์รวมทั้งนายอีลอนมัสก์ที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยมสุดขั้วหรือขวาสุดๆไม่สบอารมณ์กับชาติยุโรปที่มีแนวทางสวนทางกันคือยุโรปถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ยึดติดค่านิยมพื้นฐานและสกัดกั้นแนวทางสุดขั้วที่ฝ่ายนายทรัมป์ยึดถืออยู่ แต่ถ้าเรามองให้ลึกซึ้งจะพบว่านายโดนัลด์ทรัมป์และพรรคพวกมองว่าบรรดาชาติยุโรปเองเอาเปรียบสหรัฐมาหลายสิบปี ด้วยการร้องขอให้สหรัฐช่วยคุ้มครองความมั่นคง โดยผ่านข้อตกลง NATO แต่ว่าชาติยุโรปไม่ยอมเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมตามที่ตกลงกันไว้ คืออย่างน้อย 2% ของ GDP โดยนายทรัมป์ยังพยายามให้ขยับเพิ่มขึ้นเป็น 5% เสียด้วยซ้ำนอกจากนี้แล้วในสงครามรัสเซียยูเครนที่ดำเนินมาเกือบ 3 ปี ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสหรัฐก็ลงเงินลงแรงมากที่สุด เพื่อช่วยยุโรปป้องกันภัยคุกคามจากรัสเซีย ช่วยเหลือยูเครนและช่วยยุโรปปกป้องภาพลักษณ์ค่านิยมทั้งที่ยุโรปนั้นเป็นวิญญูชนจอมปลอม ในยุคของประธานาธิบดีโจไบเดนสหรัฐมองว่ามีผลประโยชน์ค่านิยมร่วมกับยุโรปจนเกิดคำว่าพันธมิตรแห่งแอตแลนติก แต่นายโดนัลด์ทรัมป์กลับมองว่าอเมริกาต้องมาก่อน ทำไมสหรัฐต้องช่วยยุโรปช่วยยูเครนทั้งที่สหรัฐก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรมากมายนัก งานนี้คนที่เสียหน้ามากที่สุดคือเยอรมนี เจ้าภาพงานประชุมมิวนิกนายฟรังก์วอลเทอร์ ชไตน์ไมเออร์ ประธานาธิบดีเยอรมัน ยอมรับว่ารัฐบาลสหรัฐชุดใหม่มีมุมมองโลกที่แตกต่างกว่าเราเป็นรัฐบาลที่เพิกเฉยต่อกฎเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ไม่สนใจความร่วมมือและความไว้วางใจ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ได้ เราต้องยอมรับสิ่งนี้และต้องบริหารจัดการกับมันให้ได้ ด้วยเหตุนี้รอยร้าวระหว่างสหรัฐกับยุโรปในตอนนี้นับว่าร้าวลึกและรุนแรงที่สุดนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกที่2หรือย้อนกลับไปเมื่อ 80 ปีที่แล้ว อย่างไรก็ตามบรรดาชาติยุโรปควรตระหนักว่าการที่นายเจดีแวนส์หาญกล้ามาหักหน้าถึงถิ่นแบบนี้ก็เพราะว่ายุโรปนั้นอ่อนแอมาก ในปี 2537 GDP ของเยอรมนีคิดเป็น 30% ของ GDP อเมริกา แต่ผ่านไป 30 ปี 2567 GDP ของเยอรมนีอยู่เพียง 16% ของ GDP ของอเมริกาเท่านั้น แสดงว่ายุโรปยอมเดินตามก้นอเมริกามาตลอด ยอมที่จะทำตามสหรัฐในการปิดล้อมจีนกีดกั้นเทคโนโลยีจีนโดยอ้างว่าเป็นยุทธศาสตร์ของพันธมิตรแห่งแอตแลนติก ยิ่งเมื่อเกิดสงครามยูเครน รัสเซียยุโรปยิ่งกลายเป็นลูกไล่ของอเมริกาอย่างเต็มตัว จนแทบจะพึ่งพาตัวเองไม่ได้ และเรามาพูดถึงเรื่องการที่อเมริกาข้ามหัวยุโรปเจรจารัสเซีย นอกจากนี้ท่านผู้ชมครับ ต่อมาในวันอังคารที่ 18 กุมภาพันธ์สหรัฐและรัสเซียได้เริ่มต้นเปิดโต๊ะการเจรจาเกี่ยวยูเครนอย่างเป็นทางการครั้งแรกที่ซาอุดิอาระเบีย ฝ่ายสหรัฐมีตัวแทนคือนายมาโก รูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศนายไมค์วอลซ์ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติและนายสตีฟวิตคอฟทูตพิเศษของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประจำตะวันออกกลาง ฝ่ายรัสเซียมีตัวแทนคือนายเซอร์เกย์ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศนายยูริโอชาคอฟผู้ช่วยประธานาธิบดีรัสเซียและนายเซอร์เกย์นาริชกินหัวหน้าหน่วยข่าวกรองต่างประเทศ สิ่งที่ต้องขีดเส้นใต้เน้นย้ำไว้ณที่นี้คือการเจรจาครั้งนี้ไม่มีตัวแทนยูเครนและยุโรปร่วมโต๊ะเลยแม้แต่คนเดียว ด้วยเหตุนี้นาย เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนโกรธจัดเดือดดาลบอกว่าจะไม่ยอมรับการเจรจาที่ซาอุดิอาระเบียเขาพูดอย่างนี้ครับยูเครนถือว่าการเจรจาใดๆเกี่ยวยูเครนโดยไม่มียูเครนถือเป็นการเจรจาที่ไม่มีผลลัพธ์และเราไม่สามารถยอมรับข้อตกลงใดๆเกี่ยวกับเราโดยไม่มีเรานายเซเลนสกี้ประกาศที่กรุงริยาดแต่ดูเหมือนว่านายเซเลนสกี้นั้นเหมือนมดปลวกตัวหนึ่งที่อเมริกาไม่สนใจในตัวตลกอย่างนี้โดยนายพีทเฮกเชตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้พูดถึงข้อเสนอ 4 ประการภายหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ยกหูโทรศัพท์คุยกับประธานาธิบดีปูตินคือ 1. เป็นไปไม่ได้ที่แผนที่ยูเครนจะกลับไปสู่พรมแดนก่อนปี 2014 หรือพ.ศ. 2557 เป็นไปไม่ได้ที่ยูเครนจะเข้าเป็นสมาชิกองค์การ NATO ข้อที่ 3 หลักการเจรจาสันติภาพถ้ามีการส่งกองกำลังยุโรปและชาติอื่นไปในยุโรปจะไม่ถือเป็นภารกิจของ NATO และที่สำคัญท่านผู้ชมครับนี่คือกุญแจจะไม่ได้รับการคุ้มครองโดยมาตรา 5 เรื่องการป้องกันร่วมกันของ NATO ก็คือว่าถ้าส่งกำลังไปแล้วไปปะทะกับกองกำลังรัสเซียก็จะไม่เข้ามาตรา 5 เพราะในมาตรา 5 ระบุว่าผู้ใดก็ตามกระทำการกับหนึ่งในประเทศใดประเทศหนึ่งใน NATO ก็เท่ากับกระทำการกับ NATO ทั้งหมดเลยข้อที่ 4 สหรัฐจะไม่ส่งกองกำลังทหารไปยูเครนรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐยังบอกด้วยว่าสหรัฐมีแผนจะถอนกำลังทหารหลายหมื่นนายออกจากยุโรปเพื่อมาดูแลพรมแดนบ้านตัวเองซึ่งหมายความว่าสหรัฐกำลังทิ้งขว้างให้ยุโรปต้องดูแลตัวเองแล้วผมถามท่านผู้ชมครับถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆยุโรปจะมีองค์การ NATO ไปเพื่ออะไรเมื่อมาถึงจุดนี้แล้วผมเคยกล่าวเตือนไปแล้วหลายครั้งหลายคนว่าคนที่น่าสงสารที่สุดในเวลานี้คือชาวยูเครนตาดำๆที่ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องตัดสินใจเกี่ยวกับการก่อสงครามครั้งนี้เพราะวันนี้ชาวยูเครนไม่สามารถกำหนดชะตาชีวิตของประเทศตัวเองได้อีกต่อไปแล้วจำใจต้องยอมรับในสิ่งที่คนอื่นคือมหาอำนาจทั้งสหรัฐและรัสเซียกำหนดและตกลงกันเองมาให้โดยที่ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรเลยในกระบวนการตัดสินใจชะตาของตัวเองแท้ๆขณะเดียวกันคนยุโรปต้องเรียกว่าซวยไม่แพ้กันเพราะวันนี้ถึงวันที่จะต้องกรากเลือดเป็นลิ่มๆออกมาเพราะสงครามเกิดขึ้นในบ้านตัวเองและ3 ปีที่ผ่านมายุโรปเดินตามสหรัฐออกทั้งเงินทั้งอาวุธและยังส่งคนไปช่วยรบแบบลับๆด้วยแต่มาวันนี้ยุโรปกลับถูกทิ้งให้อยู่นอกวงเจรจาถึงแม้สงครามจะยุติลงได้จริงยุโรปจะต้องเผชิญกับภาระต้องแบกยูเครนไปอีกนานเพราะจะหวังกับสหรัฐต่อไปไม่ได้แล้วที่น่าสนใจแต่คนไม่ค่อยพูดถึงคือในเวทีประชุมมิวนิกในหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนได้เข้าร่วมและกล่าวสุนทรพจน์บนเวทีด้วยในวันเดียวกับที่นายเจดีแวนส์ขึ้นเวทีคือวันศุกร์ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ผมฟังสุนทรพจน์ในหวังอี้ทั้งหมดแล้วต้องยอมรับว่าพูดได้ดีมากผมขอหยิบยกคำพูดที่เป็นประโยคเด็ดของนายหวังอี้ประโยคหนึ่งขึ้นมาให้เขากล่าวอย่างนี้ครับถ้าโลก นี้มีคนที่ไม่ยึดถือกฎกติกาเพื่อนร่วมโต๊ะอาหารในวันนี้ก็อาจจะกลายเป็นเมนูอาหารบนโต๊ะในวันพรุ่งนี้ได้เช่นกันผมไม่รู้ว่าบรรดาชาติพันธมิตรสหรัฐจะดวงตาเห็นธรรมหรือยอมรับความจริงได้ไหมว่ายูเครนและยุโรปต่างต้องเผชิญชะตากรรมอย่างไรบ้างจากการยอมให้คนอื่นจูงจมูกและหลงเชื่อว่ามิตรสหรัฐจะเป็นมิตรแท้ตลอดกาล